สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญชยาเต็มเปี่ยม ชั้นม.5/3 เลขที่ 31 วันนี้จะมาทำกล่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษลัง กระดาษห่อของขวัญ เทปใส คัตเตอร์ และลูกบอลปอมปอมค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ วัดกระดาษลังให้มีขนาด 10 คูณ 10 แล้วตัดด้วยคัตเตอร์ค่ะ วัดกระดาษลังให้มีความยาว 40 คูณ 10 แล้วตัดด้วยคัตเตอร์ค่ะ
这次我真的睡着了。
ขั้นตอนที่ 2 ห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำกาวร้อนมาติดเพื่อประกอบให้ครบ 4 ด้าน แล้วยึดมุมด้วยเทปใส ขั้นตอนที่ 4 ตกแต่งด้วยลูกบอลปอมปอมและฝาปิด และนี่คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ